สวัสดีครับพบกับนัท19 ศิวกรรถมือ 2 ที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะคลิปนี้เป็นคิวของสุดยอดรถ SUV เท่ๆจากค่าย MG ครับเป็นตัวท็อปซะด้วยนะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2018 MG ZS ตัวท็อป 1.5X SUNROOF ใหม่ 80,000 MG ZS นะฮะเป็น crossover เท่ๆ ที่เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่และเหมาะสำหรับคนที่งบน้อยๆ แต่อยากได้ความคุ้มค่าแบบนี้นะวันนี้เอาตัวท็อปมาให้ดูกันเลยนะฮะกับคันนี้ 2018 MG ZS ตัวท็อป 1.5X SUNROOF ใหม่ 80,000 โล ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวนะฮะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 80,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาตัวนี้ตัวท็อปสุดเลยนะฮะป้ายแดงรถใหม่ราคา 789,000 บาทแต่ตอนเข้ามาก็ต้องบอกว่ามีริ้วรอยบ้างบางชิ้นนะเรามาเก็บสีเพิ่มเติมก็ประมาณ5ชิ้นประมาณนี้นะบางชิ้นเยอะก็ทำบางชิ้นไม่เยอะก็ขัดเอาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูพร้อมกันเลยฮะกระจังหน้าโอ้โหโดดเด่นมาแต่ไกลเลยนะฮะดีไซน์เท่มากโลโก้นี่ใหญ่เท่าฝ่ามือนะครับกระจังหน้าด้านในครับก็มาในลายกริดสีดำด้านตามสมัยนิยมล้อมกรอบด้วยโครเมียมด้านบนมีอักษร Morris Garage นะที่มาของ MG เท่ๆด้วยนะครับไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์นะฮะมาพร้อมกับไฟ Daytime LED โอ้โหสวยและเท่มากๆนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกให้นะฮะตามสเปคตัวท็อปเขาเลยเจ้าของเดิมแถมชุดแต่งรอบคันมาเท่ๆเลยนะครับ ตอนเข้ามาก็มีเก็บสีบ้างนะตอนหัวจำได้ว่าเก็บกันชนให้นะฮะส่วนฝากระโปรงจำได้ว่าขัดนะฮะ ขัดหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน ฝากระโปรงกับฝากระโปรงขัดเอานะฮะสีสันเจ้าของเดิมให้มาก็ดูดีอยู่แล้วนะครับขัดให้เรียบร้อยนะครับกันชนนี่เก็บให้นะตอนเข้ามารอยขนแมวค่อนข้างเยอะชุดแต่งให้เท่ๆรอบคันนะครับ โอเคตอนนี้ท่อนหัวก็ถือว่าเรียบร้อยใช้ได้นะครับ มาดูแถบขวาภาพรวมสีสันที่ท่านเจ้าของเดิมให้มานะครับแถบนี้จำได้ว่าขัดขัดขัดแล้วก็ขัดเป็นส่วนใหญ่นะครับ มีสเกิร์ตให้เลยรอบคันเท่มากๆนะครับเคาะไปก็ยังบางยังใสยังสวยยังดูดีนะฮะมือจับจริงๆจะเป็นสีเดียวกับตัวรถอันนี้เจ้าของเดิมใส่ตัวฝาครอบมาให้ก็ สวยดีขอบคุณมากนะฮะแล้วเขาก็แถมฟิล์มแถมกันสาดมาให้เราเรียบร้อยกระจกข้างมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ แล้วก็ด้านบนครับเอกลักษณ์ของตัวท็อปเลยเราจะได้ ซันรูฟแบบ panoramic view เลยนะฮะแล้วก็ได้ตัวยึด rack หลังคามาให้ เรียกว่าพร้อมเที่ยวพร้อมลุยกันเลยทีเดียวนะครับ ล้อกันต่อนะครับล้อแม็กที่เห็นนี้เจ้าของเดิมให้มาก็ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมนะครับเป็นแม็กหน้าเงาร่องดำนะครับ5ก้านใหญ่นะครับล้อแม็กโดยรวมก็ถือว่าสวยครับใช้ได้ได้ดิสเบรกล้อ4ล้อเลยครับได้ดิสเบรกทั้งหน้าทั้งหลังเลยแล้วก็เนื้อแม็กก็ยังสวยนะครับยางเจ้าของเดิมให้มาเป็น Thunderer เบอร์ 21555 R17 ปีอะไรเดี๋ยวดูก่อน ยางปีหาไม่เจอนะแต่ดูดอกแล้วสวยครับดอกยังลึกยังสวยยังคมยังนิ่ม ก็คาดว่าใช้ได้อีกสัก3ปีสบายๆนะฮะด้านหลังก็ได้ดิสเบรกหมดเลยฮะทั้งหน้าทั้งหลังนะครับแล้วแม็กหลังขวาก็ใช้ได้นะครับโดยรวมถือว่าสวยครับเรียบร้อยดีไม่มีถลอกอะไรรุนแรงยาง Thunderer ปีอะไรผมก็หาไม่เจอนะแต่ว่าดอกใช้ได้นะครับดอกยังเหลือเยอะมากๆนะครับดอกยังค่อนข้างลึกค่อนข้างเต็มนะฮะซุ้มล้ออ่ะสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนิมอะไรนะครับ โครงสร้างกันต่อเลยนะครับเปิดมาแล้วฮะสะโพกหลังขวานะครับเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ ซอกในประตูนะครับก็ยังสวยยังเดิมนะฮะซอกด้านในก็ยังเดิมๆสวยๆใสๆนะครับ เสากลางขวาฮะเม็ดอาร์คอึ๊บ อยู่ครบ ซอกประตูด้านในหัวน็อตด้านในก็ยังเดิมๆนะฮะไม่มีขยับไม่มีถอดอะไรสติกเกอร์เรียบเนียนนะฮะแผ่นเพจรุ่นนี้อยู่ขวาเลยนะครับของแซกมอเตอร์ร่วมกับเจริญโภคภัณฑ์นะฮะเลขตัวถังMMLW ลงท้ายด้วย G023076 นะฮะ Made in Thailand เรียบเนียนสวยงามเสาหน้าขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแนวนะครับอยู่ครบเลย ซอกด้านในเดิมหมดนะฮะแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรนะครับมาต่อด้านหลังกันเลยนะฮะตัวนี้ก็เจ้าของเดิมใส่ชุดแต่งมาให้เราเท่ๆพร้อมกับสปอยเลอร์เท่ๆสีดำเงานะฮะแล้วติดสติกเกอร์แดงมาเท่มากๆเข้าใจแต่งรถนะฮะกระจกเดิมของแซกมอเตอร์นะฮะไฟท้ายโอ้โหสวยมากนะครับดีไซน์ได้ดูล้ำมากๆนะครับ นี่ซ้ายขวาสวยมากๆรวมถึงกันชนนะฮะก็เรียบร้อยนะครับสีสันให้มา จำได้ว่าผมเก็บสเกิร์ตให้นะตอนเข้ามารอยถลอกเยอะอันนี้ผมเก็บให้แล้วนะโอ้สเกิร์ตเท่มากเลยอะที่เห็นนี้ถ้อยเสียหลอกนะฮะไม่ใช่ของจริงมีเซ็นเซอร์หลังให้เยอะแยะเต็มไปหมดอ่ะกันชนเรียบร้อยฝาท้ายล่ะฝาท้ายไม่ได้ทำอะไรครับขัดให้อย่างเดียว นะครับมีสติ๊กเกอร์ด้วย Morris Garage 1924 เท่ๆนะฮะตอนแรกผมก็หาที่เปิดไม่ค่อยเจอนะฮะปรากฏที่เปิดอยู่ตรงนี้ <laughs> รุ่นนี้จะตลกอย่างนึงแต่จำได้ว่ามีฝาท้ายเจ้าของเดิมแถมฝาท้ายไฟฟ้าติดตั้งมาให้เราเพิ่มด้วยเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกันดู นี่ โอ้โหสุดยอดขอบคุณมากครับแน่เยี่ยมเลยนะเขาติดตั้งเพิ่มมาให้เราเสร็จสรรพเรียบร้อยอาจจะเก็บด้านหลังนะครับเดิมๆโรงงานเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะฝาท้ายน็อตอาจจะมีถอดนะฮะเพราะว่าเขาติดตั้งฝาท้ายมามันก็ต้องถอดมาติดตั้งกันก็ไม่แปลกอะไรนะเพราะฉะนั้น ตัวหัวน็อตก็จะมีการถอดแต่ว่าตะเข็บ ที่เป็นส่วนสำคัญอย่างเม็ดอาร์คพวกนี้เดิมหมดนะฮะไม่ได้ยุ่งอะไรนะครับ ฝาท้ายก็ยังสวยยังเดิมนี่ marking ยังอยู่นะฮะ marking แต้มสีหัวน็อตยังอยู่นะครับเขาก็มีติดตั้งตัวฝากระโปรงไฟฟ้ามาให้เราเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากนะฮะมีพรมถาดเอ้ยไม่ให้มีถาดรองมาให้ด้วยขอบคุณมากนะฮะพรมพื้นยังสวยดูดีมากๆนะครับ เนียนใสกริบกริบมีล้อไหลไหมมีด้วยนะครับล้อไหลรุ่นนี้เป็นล้อกระทะแล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆแม่รงแม่แรงอะไรมีให้ครบเลยนะฮะ ด้านหลังนะฮะก็แห้งๆเดิมๆนะครับผิวพรรณแห้งๆเดิมๆไม่มีร่องรอยการเคาะการพ่นไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีติดแก๊สไม่มีสนิมอะไรมีไฟส่องสว่างให้ด้วยเยี่ยม ต่อแถบซ้ายภาพรวมนะครับฝั่งนี้เท่าที่จำได้มีเก็บสเกิร์ตนิดหน่อยนะฮะพอตอนเข้ามามีถลอกบ้างนะฮะที่เหลือขัดขัดขัดซะเยอะนะฮะเคาะไปยังบางยังใสใช้ได้นะครับ นะ กระจกข้างมีไฟเลี้ยวเท่ๆมือจับจริงๆสีเดียวกับตัวรถนะอันนี้เขาใส่ฝาครอบมาก็สวยดีขอบคุณมากมีฟิล์มมีกันสาดให้เสร็จสรรพนะภาพรวมก็ดูแล้วเรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรล้อแม็กหลังซ้ายก็สวยสมบูรณ์ดีไม่มีถลอกอะไรรุนแรงนะครับอย่าง Thunderer ปีอะไรผมก็ยังหาเจอแล้วปี 21 นะ ก็ถือว่าปียังค่อนข้างใหม่นะฮะดอกยังเต็มนะยังลึกยังสวยใช้กันได้ยาวๆนะครับ ล้อสุดท้ายฮะ เรียกว่า4ล้อนี่สวยหมดเลยนะครับถือว่าขับใช้ได้ไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรรุนแรงนะครับยาง Thunderer ปี 21 นะเจอแล้วนะดอกสวยดอกเต็มนะฮะ ดอกลึกดอกคมใช้กันยาวๆนะครับมาด้านหลังโครงสร้างนะฮะสะโพกหลังเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงาม เสากลางซ้ายเม็ดอาร์ค สวยงามซอกประตูด้านในครับน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับนะ marking แต้มสีจุดต่างๆอยู่ครบ เสาหน้าซ้ายเม็ดอาร์คสวยงามแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะฮะ ภาษีต่อมาแล้วหรือยังกันยาไปตามนี้ก่อนเหลืออีกหลายเดือนนะฮะไปกันยาวๆนะด้านหน้าเอามองไม่เห็นน่าจะอยู่ฝั่งโน้นนะแต่กระจกน่าจะเดิมนะฮะพร้อมฟิล์มรอบคันเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันไป มาดูเครื่องกันเลยนะฮะตัวนี้ MG ZS เขาจะใช้เครื่องเบนซิน 1,500 ซีซีนะครับ114 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ออโต้4 สปีดนะฮะ รองรับได้ถึง E20 อัตราสิ้นเปลืองประมาณ 12 กิโลเมตรต่อลิตรโดยประมาณนะครับก็จัดเป็น crossover เท่ๆที่ เครื่องกำลังดีนะไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปไมล์ 80,000 โลไม่เคยติดแก๊สครับอ่ะโครงสร้างกันต่อเลยซอกด้านในนะฮะน็อตเดิมไม่มีขยับนะแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีถอดนะฮะซับในก็แห้งๆเบ้าโช้คเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามชัดเจนนะแชสซีมองลงไป แห้งๆตัวอักษรคมๆแชสซีผิวพรรณแห้งๆคานหน้ารุ่นนี้ใช้เหล็กครับ ก็รูกลมสติกเกอร์เรียบเนียนฮะ นะไม่มีชนหนักอะไรนะฮะคานเดิมรูกลมคมกริบแบตเตอรี่ถ้าเกิน6เดือนจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้ถ้าไม่เกิน6เดือนก็ไปตามนี้เกินหรือยังวะเนี่ย โอ้27เดือนอะไรไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวเช็คอีกทีแชสซีแห้งสนิทนะฮะแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีขยับรูกลมคมกริบนะซอกในน็อตเดิมไม่มีขยับเบ้าโช้คเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามชัดเจนทั้งซ้ายขวาฝากระโปรงน็อตเดิมไม่เคยถอดไม่เคยขยับรูกลมคมกริบแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามแผ่นกันร้อนยังดูดีสติกเกอร์เรียบเนียนทุกจุดทุกแผ่นรูกลมคมกริบแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามแนวซิลิโคนเดินตรงแนวน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอด ถือว่าก็ยังเดิมมากๆนะฮะเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันเลยปะรุ่นนี้ถ้าตัวท็อปก็จะเป็นเบาะหนังสีดำผสมกับสีน้ำตาลช็อกโกแลตไม่ช็อกโกแลตสีกาแฟนะก็สวยดีนะที่เห็นนี่ก็เบาะเนื้อเดิมจากโรงงานเลยนะฮะฟอกขึ้นมาก็ยังใช้ได้นะครับยังสวยยังดูดีอยู่นะครับแผงประตูก็ฟอกขึ้นมานะฮะเป็นของเดิมโรงงานก็ยังสวยใช้ได้นะฮะยังดูดีนะครับแล้วก็วัสดุต่างๆก็ยังโอเคนะครับเป็นสีดำผสมสีกาแฟแล้วก็สีเงินนะครับฟิล์มลามิน่าให้มาเจ้าของเดิมให้มาก็ยังสวยนะครับ ประตูหลังขวาเปิดมาแล้วฟิล์มก็ยังสวยใช้ได้แผงก็ยังสวยดูดีแถมพรม 5D สีกาแฟมาให้เราด้วยขอบคุณมากนะครับ ด้านหลังก็สวยนะครับหัวหมอน2ตำแหน่งรูติดตั้งคาร์ซีท ISOFIX มาให้นะครับเจ้าของเดิมมีติด เคาน์เตอร์เพิ่มมาให้เรานะอันนี้จริงๆมันเป็นตัวซื้อเพิ่มนะก็จะเป็นตัวเก๊ะวางของแล้วก็มี USB ให้นะครับก็ขอบคุณมากนะฮะเบาะพับได้ไหมอึ๊บ อ่ะ พับได้นะอาจจะไม่ถึงกระราบซะทีเดียวแต่ก็ถือว่าเอามาขนของได้นิดหน่อยนะครับ ด้านหลังมีแผ่นบังสายตาให้ขอบคุณมากแผงท้ายก็ยังสวยดูดีริ้วรอยก็ไม่มีนะครับก็ดูแล้วใช้ค่อนข้างรักษานะวัสดุต่างๆนะคะเดี๋ยวถอดก่อนนี่ถ้าไม่ชอบก็เก็บไว้บ้านได้นะครับแผงวัสดุต่างๆก็ใช้ได้นะครับริ้วรอยก็ไม่เยอะนะครับดูแล้วก็ยังค่อนข้างเรียบร้อยนะครับมีไฟส่องสว่างให้เสร็จสรรพนะฮะ อ่ะตัวเบาะก็พับได้นิดหน่อยอาจจะไม่ถึงกับราบแต่ก็โอเคเอามาขนของก็พอได้นะฮะ ประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วก็ดูดีครับสวยฟิล์มลามิน่าก็สวยนะครับ เบาะอึ๊บฟอกขึ้นมาก็ยังสวยดูดีนะครับเนียนกริบเลยนะฮะ ประตูหน้าซ้ายเปิดมาแล้วก็สวยเรียบร้อยฟิล์มลามิน่าก็สวยนะครับเบาะคู่หน้าก็สวยทั้งซ้ายทั้งขวาเป็นเบาะเนื้อเดิมโรงงานนะฮะก็ยังสวยดูดีเลยไปลองขับกัน มาลองขับกันเลยนะฮะ MG ZS ตัวท็อปนะฮะกุญแจเป็นแบบนี้นะฮะมีรีโมทให้นะฮะมีดอกไขให้ด้วยนะฮะแต่ก็เป็น push start ด้วยนะครับแหมก็อเนกประสงค์ใช้ได้ไมล์ปัจจุบัน 85,000 โลนะครับเปิดแอร์ก่อนนะฮะร้อน แอร์ของ MG นี่จะแปลกอย่างหนึ่งคือมันจะ ไม่ดิจิตอลมันก็ไม่ดิจิตอล manual มันก็ดูก้ำกึ่งก้ำกึ่งนะฮะก็แปลกๆดี ก็ปรับอุณหภูมิปรับความแรงได้7ระดับนะฮะปรับอุณหภูมินี่จะดูแปลกๆนิดนึงคือใช้บิดเงี้ยแต่แทนที่มันจะเป็นตัวเลขมันก็เป็นเกวัดเหมือนกัน เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ ก็เย็นเหมือนกันนะช่างเขาดีไซน์ใครดีไซน์มันนะฮะคอนโซลด้านหน้านะฮะ ก็จะมาแบบ soft touch นุ่มๆเป็นสีกาแฟน่ารักดีนะครับก็ดูหรูหราไฮโซไปอีกแบบหนึ่งแอร์แบ็กด้านหน้านะฮะคู่นะฮะที่เบาะอีก2เป็น4ที่เสากลางอีก2เป็น6ด้านหลังมีไหม ไม่เห็นน่าจะ6ใบนะโดยประมาณนะที่เห็น6ใบ นะครับพร้อมกับเบรก ABS นะครับ หน้าจอตรงกลางนะฮะก็ จอเดิม นะฮะ ให้มาก็มีภาษาไทยให้เปิดตรงไหนอ่ะอ๋อตรงนี้ นะก็ มีเป็นระบบสัมผัสมีเนวี่ด้วยนะโอ้เยี่ยมเลยนะครับมีภาษาไทยให้เสร็จสับ แล้วก็เป็นระบบสัมผัสนะครับก็ใช้งานไม่ยากเท่าไหร่นะฮะ3มิติ2มิติอะไรก็มีหมดนะ โอเคเยี่ยมนะฮะ แล้วก็ความบันเทิงอื่นๆเป็นไง นะเดี๋ยวมาดูกัน ต่อบลูทูธได้นะฮะ เล่นเพลงจากมือถือได้นะ เป็นก็มีโทรศัพท์ด้วยนะอ้าวกล้องดีกว่ามา มีกล้องหลังให้นะครับพร้อมเซ็นเซอร์หลังให้เสร็จสับนะ ถัดมาด้านล่างนะฮะก็จะมี USB 2 รูแล้วก็ตัว power outlet นะครับซึ่งเจ้าของเดิมก็แถมกล้องหน้ามาให้เราด้วยขอบคุณมาก ไปตามนี้เลยนะ เกียร์รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ออโต้4 speed นะฮะ มี manual mode เพิ่มลดเกียร์ได้นะครับ ตรงกลางก็ยังสวยนะฮะดูดีนะฮะเป็นลายคาร์บอนเคฟลานะฮะวัสดุต่างๆก็ยังโอเคมีร่องวางแก้วน้ำให้2เบรกมือธรรมดาทั่วไป ตรงกลางนี่เจ้าของเดิมซื้อเพิ่มมาให้เราขอบคุณมากนะฮะก็เลื่อนได้นิดหน่อย เลื่อนเข้าเลื่อนออกเก็บไว้บ้านได้แล้วก็ข้างในก็เป็นเก๊ะ ใส่ของเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ขอบคุณมากนะฮะที่แถมมาให้ พวงมาลัย อะไรวะเนี่ย ไม่มี Cruise Control นะ แต่มี Multi Function เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์ได้นะครับ โลโก้ก็ใช้ได้นะ ยังดูดีนะ วัสดุต่างๆก็ใช้ได้นะครับ โดยรวมก็ถือว่ายังโอเคนะ ยังสวยใช้ได้นะครับ ปรับได้กี่ทิศทางมาดูกัน ลงขึ้นได้แค่ 2 ทิศทางนะอึ๊บอึ๊บอ่ะ2ทิศทางขึ้นกับลงจบนะ กระจกไฟฟ้าที่คนขับได้ออโต้ข้างหลังไม่ออโต้นะ แต่ไฟฟ้าอ่ะโอเคได้ออโต้1บานนะฮะแต่นั่นล็อกมีนะ ปุ่มเขาอยู่ตรงนี้ กระจกข้าง ปรับด้วยไฟฟ้าฮะ แล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนี่นะฮะนี่พับไฟฟ้าเหมือนกันโอเคนะครับ ไฟหน้าปรับองศาสูงต่ำได้นะฮะกระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยกันโยก ด้านบนมีที่เก็บแว่นนะ แล้วก็ไฟเพดานเป็นหลอดขาวโอเค ที่บังแดดล่ะเป็นไง มีกระจกแต่งหน้าให้นะฮะ สองฝั่งโอเค เพดานเป็นไง สวยนะฮะ เป็นผ้าสีเทานะฮะแล้วก็มาถึงจุดขายของตัวท็อปเลย ก็จะมีซันรูฟให้นะฮะ เป็นซันรูฟแบบ panoramic view เปิดม่านได้นะฮะนี่แต่ว่าของ MG นี่ต้องกดเอาเองนะฮะ จะเอามากเอาน้อยเลือกเอาเองเลย ถ้าจะเปิดสุดก็กดค้างไปนะเอาเปิดแค่ไหนก็กดเลือกได้นะก็ดีเหมือนกัน นะเราเอาทั้งบานเลยแล้วกันนะฮะนี่หรูหราไฮโซ นะครับ แล้วตัวกระจกเปิดได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวดูขอลองบิดหน่อย เปิดได้ไหมนะ อ๋อ เปิดได้ฮะ เยี่ยมเลยนะฮะ นี่หรูหราไฮโซ เวลาไปเที่ยวชายทะเลเปิดรับอากาศบริสุทธิ์ได้นะฮะ ถ้าไม่ชอบก็เปิดไปเดี๋ยวเปิดเปิดสุดแล้วนะครับ แล้วถ้าจะปิดไงอ่ะอ๋อปิดงี้ต้องบิดซ้ายนะโอเค ถ้าจะปิดก็อย่างนี้ นะครับ ไฮโซไฮโซนี่ดูล้ำมากๆ โอเคเลยนะครับอ่ะเก๊ะอ้าวซ้ายเจ้าของทำอะไรไว้ MG เชียงแสงลำปางอะไรเขาเนี่ย เข้า MG เชียงแสงเหรอ เข้ามาล่าสุดปลายปีที่แล้วนะฮะ ตอนพฤศจิกายนตอนนั้นเข้าที่ 81,000 โล นะตอนนั้นเข้าที่ 81,000 โล ก็ถึงดิว กำลังจะถึงดิวเดือน 5 อีกที ตอนนี้เพิ่งจะ 85,000 นะไม่เป็นไร เดี๋ยวก่อนออกรถ ผมก็จะเข้า MG ที่กรุงเทพให้นะฮะ ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้ว เปลี่ยนไส้กรองแล้ว เปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนแหวนรองแล้ว โอเค นะ เก๊ะซ้าย มีอะไรให้ครับ อ๋อ มีครบ ขอบคุณมากนะครับ มีแฟ้มน่ารักน่ารักเชียร์ MG เขาให้มาเล่มเล็กๆ น่ารักน่ารักนะฮะ รถออกจะเล็กไปไหน เรียกว่า MG 3 ให้เล็กนะ MG ZS ก็ให้มาเล็กเหมือนกันนะ คู่มือเล่มจิ๋วน่ารักเชียวนะครับ แล้วก็สมุดเช็คระยะก็น่ารักเชียวนะฮะ เล่ม เล็กนิดเดียว ชื่อผู้หญิงนะฮะ แล้วก็คันนี้ออกรถสิงหานะครับ ปี 2018 นะครับ ปี 18 ก็เท่ากับ 5 ปีโดยประมาณนะ5 ปี เลขเครื่อง 15S4 ก็คือเครื่อง 1,500 นะครับ ลงท้ายด้วย 00003 เลขตัวถัง MMLW ลงท้ายด้วย G023076 นะครับ จากประวัติใน book แล้วถือว่าดูแลรถค่อนข้างดีใช้ได้นะครับ ก็เข้าตลอดตุ๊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 ด68,000นะฮะ ล่าสุดเขาอาจจะไม่ได้ลงแต่เรามีป้ายแขวนมาว่าเพิ่งเข้าไปเมื่อพฤศจิกาปีที่แล้วตอน 70,000อะไรวะเนี่ย81,000นะฮะเพิ่งเข้าไปตอน 80,000โอเคสำเนารถมาคันนี้มือแรกมือเดียวผ่อนกับกรุงศรีนะครับ ปี 2018 แท้ๆเลย จดทะเบียนก็ปี 2018 นะครับ ภาษีหมดกันยายนนะครับ ป้ายกรุงเทพนะครับ ตั้งแต่มือแรกเลย สีขาวเดิมๆโรงงานเลขตัวถัง MMLW ลงท้ายด้วย G023076 เครื่องยนต์ โอ้โห ยาวเหยียด 15S4C ลงท้ายด้วย 630003 เบนซิน 4 สูบ 1.5 ลิตร 114 แรงม้าไปลองขับกันนะฮะไปนะถอยไปก่อนแล้วกันนะฮะ ดูก่อนก็จะมีกล้องหลังให้ พร้อมกับเส้นนำสายตาให้สะดวกสบาย มากๆนะครับ ป๊าบถอยไปแล้ว อ่ะ 1.5 ลิตร 114 แรงม้านะครับ อ่ะออกตัวไปแล้ว ก็อาจจะไม่ได้พุ่งซะทีเดียวนะก็ค่อยๆไปนะฮะอาจจะค่อยๆไป สัมผัสแรกอาจจะไม่ได้พุ่งทะยานอะไรมากมายนะแต่ก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานตามสไตล์ MG เขานะตัวนี้ออกไปก็ค่อยๆไป นะฮะบางคนอาจจะบอกอืดๆหน่อยก็เป็นสไตล์เขานะฮะ MG ว่าเครื่องก็แค่ 1,500 นะครับ พวงมาลัยโอเคฮะก็กลางๆ ไม่ได้หนักมากแล้วก็ไม่ได้เบามากก็ดู firm ๆกระชับแน่นๆดีนะครับ วงเลี้ยวกันหน่อยนะวงเลี้ยวกันหน่อยปั๊บวงเลี้ยวเป็นไง นะ วงเลี้ยวเท่าที่ดูก็โอเคครับกับรถในพื้นที่แคบๆได้สบายๆนะครับ อัตราเร่งโอเคต้องกดหน่อยนะมาแล้วต้องกดหน่อยกดหน่อยต้องกดหน่อยนะครับโอเคช่วงล่างยังแน่นใช้ได้นะฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะว่าราคาเหลือเท่าไหร่ไปMG ZS 2018 นะฮะวันนี้ได้ตัวท็อป 1.5X SUNROOF นะฮะ 80,000 โลเท่านั้นเองฮะเป็นตัวท็อปของเขาเลยนะฮะรถใหม่ป้ายแดง 789,000 บาท โมเดลผลิตปี 2018 แท้ๆเลย แล้วก็ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวอีกเช่นเคย รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 80,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาวันนี้ปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราขาย 419,000 บาทครับ พิเศษเฉพาะคนดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีนะฮะราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง 399,000 บาท โอ้ยลงมาจากป้ายแดงเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้ด้วยนะฮะแต่คราวนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นไม่ใช่แบรนด์ญี่ปุ่น เพราะฉะนั้น บริษัทตัวแทน warranty เขาไม่ได้รับนะฮะเพราะว่าเป็นรถMG นะเป็นแบรนด์จากประเทศจีนอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว 19 ศรีปกรณ์รับประกันให้เอง 3 ส่วนด้วยกันละกันนะฮะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU ให้นานสูงสุด 6 เดือนหรือ 20,000 กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงอ่ะแล้วเดี๋ยวก่อนออกรถฮะเดี๋ยวเอาเข้าศูนย์ MG เช็คระยะให้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยได้ตัวท็อปนะฮะ X Sunroof ได้ไมล์แค่ 80,000 โลได้สีขาวได้ชุดแต่งเท่ๆรอบคันก็อย่าช้านะครับ add ไลน์เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปใน Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกาลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาทีรถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.